สวัสดีครับเรามาดูวิธีการเซตกล้องวงจรปิด Wi-Fi ผ่านมือถือกันนะครับ ซึ่งกล้องรุ่นนี้นะครับจะเป็นกล้อง iMu นะครับรุ่น IPC-A42P-B นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับ เราลงแอป iMu สีส้มๆตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นให้เราทำการเสียบปลั๊กในส่วนของกล้อง Wi-Fi ของเรานะครับแล้วก็ ให้กล้องนะครับทำการรีบูตเสร็จเรียบร้อยจะสังเกตสถานะ LED นะครับ สีเขียว นะครับเป็นไฟสีเขียวกระพริบอยู่ให้เราเลือกในส่วนของ เครื่องหมายบวกขวามือด้านบนของแอปนะครับเราเปิดแอปขึ้นมาแล้ว แล้วก็เลือกคำว่าสแกนรหัส QR นะครับ แล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาสแกน QR code นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่าถัดไป ตอนนี้นะครับให้เราแน่ใจก่อนนะครับว่าเราทำการเกาะในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi กับเราเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามั่นใจก็เลือกคำว่าถัดไปนะครับ ต่อมาจะมีข้อความนะครับโชว์ขึ้นมาก็คือ device to use with iMu Lite นะครับให้เราทำการเลือกคำว่าเชื่อมต่อ แล้วก็คลิกนะครับในส่วนของสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือก ในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi นะครับ หลังจากที่เราเลือกคำว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็เลือก สัญญาณ Wi-Fi ที่เราจะเกาะสัญญาณนะครับผมเลือกเป็น Silver AS2 แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เราเปิดตาดูก็ได้ว่ารหัสผ่านถูกต้องหรือเปล่านะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็ทำการบันทึกนะครับแล้วเลือกคำว่าถัดไป ตอนนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ กับคลาวด์อยู่นะครับให้เราสังเกตที่ไฟสถานะของกล้องเรานะครับไฟ LED สีเขียวจะติดค้างแล้วนะครับจะไม่กระพริบละแสดงว่าเป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้น ตรงนี้จะเป็นการ ตั้งชื่ออุปกรณ์ก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะโชว์ในส่วนของรหัส serial number ของอุปกรณ์เราจะกากบาทออกก็ได้หรือจะเลือกใช้เลยก็ คลิกคำว่าเสร็จสิ้นแต่ถ้าเราต้องการตั้งก็กากบาทไว้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเป็น กล้อง Wi-Fi ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น Wifi Camera นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฆษณาเฉยๆนะครับ เราเลือกคำว่าเอาไว้ภายหลังแล้วกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการ add กล้องวงจรปิด Wi-Fi ผ่านมือถือ เราก็สามารถคลิก Play ดูได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการ control ก็เลือกคำว่าสร้างแผนที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถ control กล้องนะครับ หมุนซ้ายขวาได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ขึ้นบนลงล่างได้นะครับ ถ้าเราต้องการฟังเสียงนะครับ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ รูปลำโพงตรงนี้เปิดดูได้นะครับ ก็จะมีเสียงขึ้นมา ถ้าเราต้องการพูดโต้ตอบนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไมค์ตรงกลางตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปพูดโต้ตอบกันได้นะครับ ตรงกลางอีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของความละเอียดของภาพนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเซตครั้งแรกเนี่ยจะเป็น SD ก่อนนะครับ ภาพก็จะไม่ค่อยมีความละเอียดมากเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการความละเอียด หรือว่าความชัดเจนของภาพมากขึ้นนะครับ ก็คลิกครั้งหนึ่งจะเป็น HD นะครับ ความละเอียดของภาพนะครับ ก็จะมีความคมชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเร็วช้าก็ขึ้นอยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ